กราบสวัสดีปู่ย่าตายายพี่ป้านะอาตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชื่น ดอยสะเก็ดเหรอ โอเคใช่ ผมรู้ละ แต่ผมว่า ร้านนั้นตรงนั้นนะเงียบสงบโอเคถ้าพร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลย วัดอุณหภูมิ อ้าวเจลแอลกอฮอล์ น้ำที่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ผมไม่รู้นะว่าเครื่องที่บ้านผมเจ๊งไปหรือยัง
อืม เป็นไงบ้างสวนที่นี่
ดีดีมากครับอากาศร่มรื่นมากครับเย็นสบายดีครับ ผมก็ชอบวันมากที่สุดนี่แหละไม่ใช่อืมอะไร เหมือนละลองนะผมชอบละอองน้ำมากที่สุดแหละ รู้บอกครับว่า เนี่ยผสมอะไรบ้าง แครอท แอปเปิ้ล แล้วก็ สับปะรด
รสชาติเป็นไงครับ
ชิมดูก่อน ได้รสชาติแอปเปิ้ลมากที่สุด
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ผมเห็นเขาว่าความจำดีเลยซื้อเลยสั่งมา ทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่เป็นร้านเปิดใหม่ สำหรับ ใคร เหงาเหงา อยู่บ้านเล่นเกมทำอะไรไปก็มากแล้วไปเที่ยวที่นี่ครับ มาชมบรรยากาศดีก่อนครับและเหมือนเดิม น่าจะคุ้นเคยไปแล้วล่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเอ๊ะกระดิ่งอะ เกกระดิ่งด้วยครับ วันนี้คนลาก่อน